มีดองซีอิ๊วดองน้ำปลาอันนั้นตัว
พี่กุ้ง 100 นะคะ
ละ60 บาทปูม้าสด
โอ๊ตเอาถ้วยเหลือง แนนใส่เครื่องยำให้หน่อยแนน ตัวเท่าไหร่นะ300 อันนี้250 ค่ะตัวใหญ่หมดแล้วค่ะ
250 ครับ แล้วก็มีแบบกล่อง280
อันนี้ลืมปิดฝา
ไว้ไลฟ์โชว์ให้พี่เขาเห็นเลย
ขอให้เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวเขามาเอา
อันนี้กี่ตัวร้อยนะ
13 ตัวครับ
13ตัวร้อยนะเป็นดองน้ำปลาแท้ๆนะจะโรยกระเทียมแบบนี้นะ
ใช่
ถ้าไซส์ M 25ค่ะถ้าไซส์
ถ้าเกิด
L 28
นี่อันนี้ก็ดองน้ำปลานะแบบนี้แต่ถ้าเป็นงาขาวนี่คือดองซีอิ๊วนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ดองน้ำปลา
ใช่ครับ
นี่แบบนี้ดูง่ายๆนะ นี่เยิ้มๆเลย ไม่ใช่น้ำปลาเราล้วนจะมีส่วนผสมน้ำตาลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับน้ำปลากวนนะครับมันจะไม่ออกเค็มปีหรืออะไรมันจะออกเค็มกำลัง
น้ำปลากวนน้ำปลากวน เอาหยดไปข้างหน้าแล้วหยดไปข้างหน้าแล้ว กำลังดี
เป็นกั้งสดๆเพิ่งขึ้นจากทะเลเลยเราใช้ใช่ครับไปดูในคลิปได้เลยว่าเราใช้กั้งเป็นๆแบบว่าน็อกน้ำมาเลยครับ
เนี่ยนะ อ๋อ ในเพจ Facebook ชื่ออะไรนะ
ชื่อยำเขย่าทะเลดองครับผมใช่ครับผมใช่
ก็เหมือนกัน เหมือนกันนะอ๋อชื่อเดียวกัน Facebook ก็ไปติดตามนะฮะถ้าใครสนใจ
ใช่สนใจติดต่อได้แฟรนไชส์หรือรับตัวแทนไปถ่ายไปขายได้เลยนะครับ
อ๋อ
กั้ง6 ตัว 100จ้า
ตั้งไข่นะคะ
กั้งไข่เลยครับ กั้งไข่เป็นๆเอามาเลย
ลองดูดิ100
100นะเอาพนักงาน
ยำด้วยยำด้วยยำด้วย
ยำไหมยำไปเลยนะ
ยำนี่เขย่าป่ะ เอาตัวไข่ไข่นะจ๊ะตัวไข่ไข่หน่อย
ใส่ไข่ทุกตัวเลย นี่
นี่แบบนี้1ตัว2 ตัว
ไข่ทุกตัว 3 4
4
5
5 6
เดี๋ยวจะแหวะให้ดู ไข่หมดเลยครับ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
ใจนะครับ
ไข่เหลืองๆนะโอ้นี่
ผมทายเลขไว้อะไรอ่ะ
31
สวัสดีครับ
31เหรอ โอ้เซ็งเลยอ่ะอด
พี่เมย์ค่ะ31
ใกล้เคียงนะ24 กับ
กั้งสดๆไข่ไข่
อืม
231เนี่ย24 25 26 27 28 29 30 31โหห่างกัน7แต้มเอง
รอบนี้ไม่มีใครได้รางวัลเลยไม่มีคนถูก
น่าจะให้กั้งสักตัวหนึ่งห่างแค่7แต้ม
นี่กั้งไข่
อืม
ถ้าไซส์ M 250ไซส์ L 280
ใครสนใจแฟรนไชส์หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อโจ Channel ได้เลยนะครับ
ครับผม ใต้คอมเมนต์นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะใครจะได้แฟรนไชส์นะ แล้วก็เบอร์โทรให้ไว้แล้วนะเมื่อสักครู่นะฮะ
รับประกันว่าคุณภาพมาตรฐานรสชาตินี่ไปต่อได้แน่นอนเลย
แล้วต่างจังหวัดได้ไหม
หลังไหวก็ส่งได้ครับผม
ส่งได้เนาะ
ส่งทางอินเตอร์รถเย็นนะครับ
อ๋อรถห้องเย็นส่งได้นะครับ
ใช่
กั้งดองปูดองกุ้งดอง
ใช่
นะครับสนใจแฟรนไชส์ได้เลยนะ
ต่อได้เลยติดต่อทาง
ราคาจะไม่ใช่แบบหน้าร้านนะราคาจะลดลงมาอีกนะฮะ
ใช่ ใช่เป็นตัวแทนจำหน่ายหรืออะไรก็ได้
ยิ่งสั่งเยอะก็ยิ่งมีส่วนลดเยอะนะ
ใช่ครับผม
ในการเอาไปขายต่อ
ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไรหรือว่ากำลังหางานหาการทำ
อ่าฮะ
เรามีแนวทางให้แบบว่าลองเข้ามาดูมาศึกษาก่อนก็ได้ก่อนตัดสินใจ
สอนด้วยไหม
สอนด้วย
สอนทำน้ำยำสอน
อืม
ทำน้ำปลากวนเนาะ
ใช่
นี่ครับแฟรนไชส์นะ
สอนให้เลือกวัตถุว่าใช้ยังไงหรือว่าไม่สะดวกเลือกให้เราจัดส่งให้ก็ได้
อ่า
คุณมีหน้าที่คอยขายเลยอย่างเดียวก็ได้
อ๋อแฟรนไชส์เท่าไหร่นะแฟรนไชส์
แฟรนไชส์30,000 บาทครับขายวันแรกถ้าขายหมดของที่เราเตรียมให้ก็จะขายได้ประมาณ22,000ถ้าขายหมดได้22,000เกินขึ้นเลย
30,000 บาท อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าวันแรกนี่คุณให้ของวัตถุดิบด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ วัตถุดิบเลยอย่างปูไข่อ่ะ
คือแฟรนไชส์30,000มีได้อะไรบ้าง
ปู ปูไข่5 โล
ปูไข่5โล
กั้ง5โล
กั้ง 5 โล
กุ้ง 5 โลดองน้ำปลากุ้งดองซีอิ๊ว5โล
กุ้ง5 โลดองน้ำปลา ซีอิ๊วอีก5โล
ใช่ปูม้า3โล
ปูม้า3โล
แมงดา20
แมงดา20ตัว
ตัวหอยนางรม20 ชุด
หอยนางรม20ชุด
ใช่
เอาก็เท่ากับว่าตั้งร้านได้เลยในวันแรกอ่ะ
วันแรกนั่งร้านได้เลย
ตั้งร้านขายได้เลย
ได้เลยถ้าขายหมดได้ตีเงินคืน22,000ลองพูดคำนวณดูแล้ว
แถม ก็เท่ากับว่าเราลงทุนแค่10,000เดียว
ใช
ถ้าเกิดขายหมดนะแต่พยายามขายให้หมดนะ
่ ใช่
<laughs> อย่าให้มันเหลือแล้วกัน
<laughs> แต่แล้วแต่ดูสินค้าดูอะไรมันดูได้รับประกันได้ใช่
นะครับ มันขายง่าย มันขายง่ายนะของพวกนี้นะ
อืมน้ำจิ้มเรานี่สามารถการันตีได้เลยว่าต้องถูกปากลูกค้าได้ รับประกัน
อ๋อเพราะว่าเรา
เพราะเราใช้วัตถุดิบอย่างดีมาก
อ๋อน้ำจิ้มนะ
ใช่มะนาวนี่ต้องเป็นมะนาวแท้ๆคั้นจากมือบีบทุกวัน
ใช่ใช่
น้ำปลานี่เกรดดีทุกอย่าง
ครับ ผมชิมแล้วผมเคยชิมแล้วโอ้โหอร่อยมากนะฮะ
แม้กระทั่ง นั่นแหละครับ
นี่ครับ ก็ใครสนใจนะอย่าลืมนะฮะ
ใครสนใจติดต่อใต้คอมเมนต์จากโจชเวล
ติดต่อมาเลย SunitJo Travel นะฮะ YouTube นะครับหรือติดต่อโดยตรงได้นะติดต่อโดยตรงก็ได้นะฮะนะครับ
ได้เลยนะครับ ครับผมยำเขย่าทะเลดอง
ยำเขย่าทะเลดอง search ใน Google search ใน Facebook ขึ้นเลยนะยำเขย่าทะเลดองนะฮะ
ครับผม ครับ
ต้องมีคำว่าเขย่าด้วยนะครับเพราะทะเลดองจะมีหลายเจ้าเหลือเกินนะช่วงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
นี่
เอ้คนนี้รออยู่ครับ
30,000 นะ 30,000แฟรนไชส์นะเปิดร้านไม่ใช่ขายเฉพาะสูตรนะเขาจะให้ของคุณแบบที่แจ้งมาสักครู่นะให้
นี่หรือว่าใครจะเป็นตัวแทนเป็นกล่องอย่างเงี้ย
ของทั้งหมดเลย เป็นกล่องแบบนี้เนาะ
เป็นกล่องแบบนี้ก็ได้เราทำให้ส่งไปขายต่างจังหวัด
นี่ อันนี้ฟีดใช่ไหม
ใช่ครับ
คือฟีดให้อย่างดีเลย
ใช่ดองแข็งส่งไปเลย
อ๋อ ดอกแข็งส่งไปเลย
มีทุกแบบอะครับไม่กุ้งหรือกั้งหรือว่าปูไข่หรือปูม้า
อ๋อ
ใช่ตัวอันนี้สำหรับตัวแทนจำหน่าย
แต่ ว่าเราจะไม่ติดยี่ห้อเราใช่ไหมถ้าสมมติว่าตัวแทนเอาไปขายอ่ะ
ใช่ ใช่ครับผม
เราจะไม่ติดตัวนี้นะเราจะเอาให้ใส่แบรนด์ของคุณได้เลยนะ
ใช่ แล้วแต่จะเอาแบรนด์เราก็ได้
อาจจะแบรนด์เราก็ได้
จะเอาแบรนด์เราไปต่อยอดก็ได้หรือว่าคุณจะเอาไปเลยก็ได้
จะแบรนด์คุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
นี่สั่งใส่รถห้องเย็นไปเลยนะ
ใช่ส่งให้เลย
อะไร express นะ
อะไรนะ
อะไร express นะ Inter Express
อินเตอร์ อินเตอร์ครับ
สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะ
ใช่
นี่ครับ
มีทุกแบบครับทั้งปูกุ้งกั้ง
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่อันนี้สามารถขายของหมดปั๊บได้เงินคืนทันที20,000 นะตีว่า 20,000แล้วกันก็เหลือแค่10,000เดียวเท่าเงินลงทุนนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
โอ้สบายมากเลย
ของเราก็มีให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นกะละมังวัตถุมีให้ป้ายเป้ยมีให้หมด
มีให้ด้วย โอ้ มีป้ายมีกระมังมีโอ้โหมี
พร้อมขายเลย
พร้อมขายเลยนี่พวกนี้ก็ให้นี่แบบนี้ให้หมดเลย
ใช่ สอนวิธีการขายวิธีการลงตลาด้
โอ เนาะไอกระป๋องตังนี่ให้ไหม
กระบอกตังค์นี
ไม่เกี่ยว่ ต้องหาเอง
วันนี้ ต้องไปหาเองครับอันนี้ไปลงน้ำมา
<laughs> แล้วก็ไฟก็ไม่ให้ได้ให้นะ
ใช่
ไฟก็ไปหาติดตั้งเอาเองนะ
ครับผม
นี่ได้ร้านแบบนี้เลยเนาะ
ใช่มีป้ายมีผ้าปูมีอะไรครบ
ป้ายเหมือนข้างหลังอะเนาะ
ใช่
ป้ายข้างหลังแล้วก็ผ้าปูสีแดง ผ้าปูสีแดงตรงนี้โต๊ะไม่เกี่ยวนะ
โต๊ะไม่เกี่ยวโต๊ะหา
โต๊ะไปหาเองโอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
แค่ของไปขายวันแรกขายหมดคุณก็ตีทุนคืนแล้ว
ตีทุนคืนละ 20,000
ครึ่ง เลยเกือบครึ่งเลยครึ่ง
เกือบ เลยครึ่งเลยครึ่งเลยครึ่งโอ้น่าสนใจนะฮะเยี่ยมเลยนะฮะ